สนับสนุนโดย Hops A Culture to Discover Brewery Think Wisely Offer Quality G T Showcase สวัสดีครับคุณพีท
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณอาร์ต
วันนี้นะครับ GT Showcase ของเราก็ยังอยู่ที่นิชคาครับ คุณพีทวันนี้มี Lotus มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกแล้ว
ครับผม ครับ
แต่วันนี้เนี่ยไม่เป็น Lotus รุ่นที่เราเคยรีวิวกันมาแล้ว เป็น Lotus รุ่นอะไรเอ่ย
อ่าอันนี้เป็น Lotus Evora ครับ
Evora
ใช่
ครับ
ก็จะเป็น Lotus ตัวใหญ่สุดของในตระกูลนะครับ
ตัวที่ใหญ่ที่สุดหมายถึงเป็นตัวที่
ใช่ครับ อ่าเป็นสี่ที่นั่ง
สี่ที่นั่ง
ใช่ครับสามารถนั่งข้างหลังได้อีกสองท่าน
ไหนขอผมดูอีกทีไม่ไม่ได้สังเกต อ๋อโอเคมีเล็กๆอยู่ข้างหลัง
<laughs> ใช่ครับ
นะครับอ่าขอถามก่อนเลยว่า Evora คันนี้เนี่ยด้วยรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยต่างจาก
ครับผม
Lotus Exige เยอะไหมครับ
ครับ คือหน้าตาต้องบอกว่าไม่มีอะไรชิ้นไหนที่เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าด้วยเอ่อภายนอกนะฮะแต่ว่าอย่างตัวโครงสร้างอะไรก็ยังเป็น
ฮะ ครับ
monocoque อยู่ก็ยังเน้นเรื่องทั้ง
ครับ
performance ทั้งน้ำหนักเบาอยู่แต่ว่าในในรูปแบบที่สะดวกสบายขึ้นใช้งานได้ทุกวันมากขึ้น
ครับ ครับ อ่าใช่เพราะสังเกตเห็นว่าข้างในภายในเนี่ยก็หรูหรามากยิ่งขึ้น
ใช่ครับหรูหราขึ้น
และในส่วนของการดีไซน์รูปลักษณ์ข้างหน้าอย่างเช่นไฟหน้า
ครับ ครับ
ทุกอย่างนี่คือไม่เหมือนกับตัวนั้นเลยคือแตกต่างโดยสิ้นเชิง
ไม่เหมือนเลยครับแตกต่างโดยสิ้นเชิงใช่ครับ
อ่าครับรู้สึกไฟก็จะดูโฉบเฉี่ยว
ใช่ ใช่จะจะออกไปแนวซุปเปอร์คาร์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มากยิ่งขึ้นดูหรูหรามากขึ้น ใช่มีอะไรที่แตกต่างบ้างข้อสังเกตก็เยอะมากครับอย่างเช่นกระจังหน้าก็ดู
ใช่ครับ
ดูมี curve มีอะไรที่มันดูเนียบมากยิ่งขึ้นมาพูดถึงเครื่องของคันนี้บ้าง
ใช่ครับ ครับผม
แตกต่างจาก Exige ยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆ Evora เนี่ยที่เรานำเข้ามาขายก็จะมีทั้งเอ่อเกียร์ manual
ครับ
อ่าเกียร์ออโต้นะครับ
ฮะ
ตัวเครื่องเนี่ยเป็น วี หก สามพันห้าร้อย ซีซี เหมือนกันก็จะขนาดเท่ากับ Exige
อ๋อ เครื่องเท่ากัน
ใช่ครับอ่าแล้วก็มีทั้งตัว Supercharge ด้วย
ครับ
ซึ่งพอตัว Supercharge แรงม้าก็จะเอ่อใกล้เคียงกัน
ก็คือ Supercharge ก็คือ Evora S
ใช่ครับ
นะฮะแล้วสำหรับคันนี้ช่วงล่างนะครับส่วนช่วงล่างเทียบกับ
อะฮะ ครับผม
Exige
เอ่อช่วงล่างจริงๆต้องบอกว่าแพท้ายข้างล่าง ข้างหลังของ Evora นี้
ฮะ
ใกล้เคียงกับ Exige มาก เพราะว่าใช้เครื่องตัวเดียวกันด้วย
ครับ อ๋อโอเค
ก็เลยรองรับเหมือนกัน แต่ว่าข้างหน้าอาจจะไม่เหมือนกันบ้างตรงปีกนกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แล้วถืออยู่ใน
อ่า
Lotus Cup ด้วยหรือเปล่าครับในรุ่นนี้มีแข่งไหมครับ
ถืออยู่ใน Lotus ครับแต่ว่าเมืองไทยยังไม่ยังไม่มีใครสั่งเข้ามาแข่ง
อ๋อ มีแค่ Elise กับเอ่อ Exige ที่เป็นแข่งอยู่ในปัจจุบัน
Exige ใช่ครับ ใช่ครับมี
ส่วนตัวนี้รออยู่
ตอนนี้มีเจ้าของสั่งเข้ามาครับ แต่ว่าไม่ได้แข่งเป็นจี
ยังไม่ได้แข่ง
ที โฟร์
หวังว่าโอกาสต่อไปเราคงได้เห็นว่ามีการแข่งในรุ่นนี้เกิดขึ้น
ได้ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่ผมเห็นดูดูทำให้คันนี้เนี่ยนอกจากดูสวยแล้วก็ดูโหดมากยิ่งขึ้นก็คือท่อไอเสียออกกลาง
ครับผมถ้อยเสียออกกลาง
สามอัน
ครับ
น้อยมากเลยที่จะได้เห็นแบบท่อไอเสียแค่สามอัน
<laughs> ครับ
แล้วนี้มันแบ่งกันไงครับแบ่งสองอันมารวมหรือว่ายังไงครับ
ก็น่าจะออกยิงตรงหม้อพักแล้วก็มีปลายแยกสามอันใช่ครับ
ปลายแยกออกมา ก็ทำให้ดูเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งอ่าอ่ะถึงเวลาที่จะเข้าไปดูแล้วล่ะขอสัมผัสนิดนึงต้องบอกว่าขึ้นง่ายมากขึ้นนะครับคันนี้ไม่ขึ้นยากเหมือนอย่าง
ได้ครับเชิญครับ
Exige หรือว่า
ใช่ครับ
Elise
เพราะว่าตัวเบาะอาจจะสูงเข้ามาเสมอกับขอบตรงชานประตูมากกว่ามากกว่าตัว
ครับ
Elise ตัว Exige ใช่ครับ
ฮะ ฮะ อ๋ออันนี้มี Paddle Shift
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นอ่า Evora ไอ พี เอส จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ Paddle Shift
อ๋อแต่ก็มีเป็นเกียร์ธรรมดาด้วย
อ่า อ่ารุ่นนี้มีเกียร์ธรรมดาด้วยครับผม
ครับ ข้างในก็ดูแบบตกแต่งนี่คือแบบผมไม่เคยเห็น Evora มาไม่เคยนั่งเคยเห็นแต่
<laughs>
Exige กับเอ่ออะไรนะ Elise มาก็
Elise ใช่ครับ
คือเป็นอีกแบบไปเลยแต่คันนี้เนี่ยโอ้โหมีหนังเหนิงมีเอ่อเครื่องเสียงมีเอ่อปุ่มเปิ่มที่ดีไซน์ได้ดูลงตัวนะครับเป็นอลูมิเนียมนั่งสบายมากยิ่งขึ้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
มากเลย
<laughs> สบายเพราะว่า
ผิดตา
ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับรถยี่ห้ออื่นแล้วเป็น Recaro
ครับแต่ว่าก็ยังยังนั่งแบบ
กระชับอยู่
แข่งได้กระชับได้พูดถึงว่าคันนี้เนี่ยสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีเลยแหละสำหรับ Lotus นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
สำหรับความรู้สึกผมเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Exige หรือว่าเอ่อ Elise เองอาจจะใช้กลางวันแล้วก็ ลำบากในการขึ้นลงแต่คันนี้เนี่ยผมว่า
<chuckles> ใช่ ๆ
perfect เลยสำหรับที่จะใช้ Lotus แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวัน
ก็จริง ๆ คันนี้ตอนที่ออกมาปีแรกเนี่ยครับก็ได้หนัง
ฮะ
ได้รางวัล Car Performance Car of the Year จากหนังสือของอังกฤษเนี่ย
ครับ
หลายเล่ม
อืม
นะครับ ก็คะแนนชนะรถ เอ่อ ซุปเปอร์คาร์ที่อยู่ใน ที่ ต ที่ราคาสูงกว่านะครับ
ครับ ครับ
หลาย ๆ อัน เพราะว่า Handling เนี่ย Lotus ก็ยังไม่ ยังไม่ทิ้งจุดเด่นของเขา คือการขับที่ดี
ครับ ก็บอกว่าพวงมาลงพวงมาลัยนี่ก็ดูแบบก็ยังเป็นสปอร์ตอยู่
ใช่ครับ
นะฮะมี paddle shift ต่างๆอาอุปกรณ์อะไรก็ไม่ได้ดูลายตามากมาย
ยังไม่ทิ้งความเป็นรถ สปอร์ต
ก็เอิ่มค่อนข้างลงตัวเลยล่ะผมว่า
ใช่
แล้วอย่างเครื่องส่งเครื่องเสียงนี่มาจากโรงงานหรือว่าอันนี้เราติดเพิ่มเติม
อามาจากโรงงานครับ
อ๋อ เป็น Alpine
ใช่ครับ ถ้าโรงงาน Lotus ส่วนใหญ่จะเป็น Alpine มา
อ๋อ โอเค
ใช่ครับ
หรูหราเลยครับคันนี้ เรานั่ง Lotus กันมา สอง คันแล้วคันนี้เป็นคันที่ สาม
ครับผม
ผมอยากจะทราบถึงความประทับใจหรือว่าความแตกต่าง
ครับ
ของแต่ละรุ่นที่คุณพีทมีต่อ Lotus
Lotus ครับ ก็จากที่เคยได้ขับมานะครับสาม
ฮะ
รุ่น คือจริง ๆ ผมบอกว่าชอบทุกรุ่นนะครับอันนี้เพราะว่า
ฮะ
เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่เนี่ย Lotus เนี่ยเป็นรถที่ handling ดีทุกรุ่นเลย
แต่ละรุ่นก็มีลักษณะพิเศษของเขาเอง
มีลักษณะพิเศษของเขาเอง ใช่ อย่างเช่น
ฮะ
ถ้าคุณมาขับตัวเล็กสุด Elise หนึ่งจุดหก เนี่ยข้อดีคือประหยัดน้ำมันมากๆอา
ฮะ อืมฮะ
อาจจะประหยัดกว่า Jazz ด้วยซ้ำเพราะน้ำหนักเบา
ฮะ
แปดร้อย กว่ากิโลนะครับ
อา
แล้วก็คล่องตัวในเมืองตัวเล็ก
ครับ
อ่า แต่ถ้าชอบความแรงแบบดุเดือดขึ้นมาหน่อย ขับ
ฮะ
Exige นี่ก็มันมาก เวลาแบบเรากำลังเครียด ๆ หรืออะไร ออกไปทางด่วนนี่กดก็หายเครียด
บอกว่า Exige นี่ผมชอบมาก
ใช่ครับเอ่อ
โอ้โฮขับ
อัตราเร่งนี่
ขับแบบอืม
ศูนย์ถึงร้อยสาม
ไม่ทิ้ง
วิกว่า
ไม่ทิ้งรถซุปเปอร์คาร์
ใช่ครับไล่ทันเลยใช่ครับ
หลายๆคันเลย ฮะ
แล้วก็ส่วนถ้าเป็นปัจจุบันนี้ถ้าผมจะซื้อ
ครับ
คงคิดว่าต้องเป็น Evora
Evora
อ่า เพราะว่า เอ่อ หนึ่ง คือตอนนี้เหมือนกับว่ารถสามารถใช้งานได้ตั้งแต่เช้าถึงเย็น
อืม
แล้วก็มีที่เก็บของค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ อันนี้เห็นด้วยเลย
ใช่แต่
ถ้าเป็นผมผมก็เป็นคันนี้เหมือนกัน
ใช่ แต่ถ้ามีซื้ออีกคันหนึ่งได้คง Exige อีกสักคัน <chuckles>
Exige ไว้ขับเล่นใน track หรือว่าอะไรเข้าไปเอ่อ
ใช่ ไว้ขับใน track ใช่ครับ
participate หรือว่าไปร่วมกับกิจกรรมของทางเอิ่มเอ่อ
ใช่
Lotus ครับ
ใช่
ที่นิชคาได้ license มาหรือว่าได้ได้มีโอกาส participate ในงานนี้นะผมว่าน่าลอง
ใช่ครับ <chuckles> ใช่ ๆ
ก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณคุณพีทมากครับสำหรับข้อมูลดีๆที่ มีให้กับ Lotus ในทั้ง สาม รุ่น แล้วก็ขอขอบคุณนิชคานะครับที่ให้เราได้มาถ่ายทำที่นี่ครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวเราต้องไปดูในช่วง จี ที Focus ครับว่าจะมีรถอะไรมันๆ ติดตามชมครับ ไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz Sl 65 Amg Black Series หรือ Brabus E-Coupe หกจุดหนึ่ง ทั้งสองคันนี้โดดเด่นทั้งคู่จริงๆครับ และในวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วครับ ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ Hops The Playhouse Central World อย่าลืมติดตามชมข่าวสารยานยนต์และภาพสวยๆ ได้ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นรถอะไร อย่าลืมติดตามชม GT Mania สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อ้าวโอ้โห เจ๋งไหมคะ
อะไรก็เพราะ นะ แม่เป็นรถที่แบบเจ๋งอะ เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน G T Mania.